โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่นะครับ ผมก็ถัดจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่นำพาท่านผู้ชมนะครับ สมัครอีเมลนะทีนี้เรามาดูรายละเอียดในอีเมลของเราว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับอ่ะนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับที่จะแนะนำก็คือตรงนี้ครับอ่าตรงรูปไอคอนตรงนี้นะครับ สังเกตมันจะเป็นรูปเหมือนรูปคนนะครับเราจะมาใส่รูปกันนะครับ โดยใช้รูปโปรไฟล์ที่เรามีจากในเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือจะเราจะถ่ายลงเลยก็ได้นะครับให้เราคลิกไปที่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเห็นรูปกล้องไหมครับ เห็นกล้องตัวนี้นะครับ เป็นเหมือนรูปกล้องถ่ายรูปให้เราคลิกครับอ่าเสร็จแล้วมันจะถามนะครับว่าลากรูปโปรไฟล์มาวางที่นี่ หรือจะเลือกรูปจากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หรือภาพของเราที่มันมีอยู่ในบัญชีอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราเพิ่งสร้างบัญชีใหม่มันก็น่าจะยังไม่มีนะครับ ดังนั้นให้เราอัปโหลดภาพถ่ายจากคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปหารูปภาพมานะครับสมมติว่าผมจะเอารูปนี้นะครับก็ double click ไปเลยหรือคลิกหนึ่งครั้งแล้วค่อยกด Open ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการครอบตัดนะครับ ครอบตัดจัดตำแหน่งให้เรียบร้อยพอดีพอดีนะครับ หลังจากที่มันโอเคแล้วก็กดตั้งรูปเป็นโปรไฟล์โอเคนะครับ เสร็จแล้วลองกด Refresh ครับ กด เอฟ ห้า นะครับ หรือคลิกตรงปุ่มโหลดหน้านี้ใหม่นะครับอ่าสังเกตมันจะยังไม่เห็นนะครับ ให้เราลองออกจากระบบนะครับ หรืออาจจะใช้งานนานๆไปมันก็จะเปลี่ยนให้นะครับ อันนี้ลองออกจากระบบนะครับ แล้วผมอ่าสังเกตเนี่ยมันจะขึ้นแล้วนะครับก็ลองเข้าระบบไปใหม่นะครับโอเคอ่ะมันจะถามว่าป้องกันบัญชี ถ้าใครจะอัปเดตก็สามารถอัปเดตได้นะครับ ยืนยันนะครับอ่าสังเกตมันจะยังไม่ขึ้นนะครับ แต่จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นวันถัดไปนะครับถึงจะขึ้นนะครับ แต่สังเกตเห็นไหมครับ ทางนี้มันจะขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเราเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ gmail ของเราแล้วนะครับอ่า ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ สอนวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ